เกมจับโป๊ะ
หลอด
หลอดน้ำอ่ะ
ใช่
โอเคขาตั้งใหม่
จ๊อบเคาะให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้
เอ้ยดูเป็นไปได้
ไหนมึงลองเป่าเป่าหลอดให้เป่าแรงเอาปากจุ๊บไปตรงรูแล้วเป่าอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้แกะซอง
เฮ้ยไหนงั้นมึงลองขยี้ซองกูฟังไง โอ้ยเบา
ขอฟังเสียงตอนพับหน่อย
เอาได้
เอ้ยเหมือนจะใช่
ตามกูนะ
อ่ะ
หลอดสีอะไร
ขาว ขาตั้งไม้สีอะไร
มันมีหลายสีประกอบกันอะมึงจะเอาตัวไหนอะ
มันมีส่วนสีดำเยอะไหม
เยอะมากหลอดนี้มึงหยิบไปจากไหน
แถวนี้แหละ ของพี่จ๊อบอาจจะโกหกเพราะเสียงมันเหมือนขาตั้งกล้อง
ไอ้สินโกหกเอ้าฉากขึ้นได้
เลย
โอ้ย
โอ้โหแมนนวลนี้เลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้
โอ้
อืม
โอ้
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 อืม
เอาแต่แค่นี้
อ้าวเจเนฟกันไปดู
โอ้ยเอาขึ้นมาอีกไม่ได้เหรอ
แล้ว สุดแล้ว
โอ้ยเอาไหน
ใช่
ไหนอ่ะไม่ใช่ตัดโกหก
ใช่ ร้านนี้ใช่เหรอ
ใช่นี่ทำไมนี่
อันนี้ใช้ตั้งไม้เหรอ
นี่ไงไม่
เออจริงด้วยอ้าวเฮ้ย
เอาสินแพ้